เดี๋ยวนะขับรถเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ไอ้พวกคนอื่นๆเขามาได้ยังไง
ดูเวลดิ240
200นี่คืออะไร
<laughs>
วันๆไม่ทำอะไรกันใช่ไหม เล่นกันอยู่ได้
นั่นแหละสิ
หมั่นไส้
เย้ สีชมพู
ดีแล้วท่าน เปลี่ยนสีไม่ได้เหรออย่าเปลี่ยน ชี้ เขียวก็ได้
เปลี่ยนไม่ได้ค่ะต้องตามเวรตามกรรมค่ะท่าน
ตามเวรตามกรรมตามบุญตามเกิด
โอเค มาแข่งรถกันอีกสักรอบ
มา รอบนี้มีคนอื่นด้วยครับผม
ตัดตูด ตัดตูดตัดตูด
ตัดตูดเหรออันนี้ตัดตูดเหรอ
ตัดตูดตัดตูดตัดตูดแต่ว่าตัดตูดอันนี้เวอร์ชันยากหน่อยเพราะว่าล่วงได้
โอเค โอ้และพื้นที่มันดูเหมือนแคบจัง
ใช่ค่ะพื้นที่แคบมากแล้วก็ร่วงได้ค่ะ
อ๋อ โอเคแต่สีสันสวยดี
วู้ฮู
ผมชอบมาก
้แมปนี้เนี่ยยากนิดนึง
มา ตอนนี้ยังไม่เห็นใครเห็นแล้วหนึ่งคนสีม่วงๆท่านเกรซสีชมพูโอเค
ชมพูถ้าแบงค์สีอะไรสีเขียวใช่ไหม
ผมเขียวผมเขียวผมเขียว
โอเคค่ะ
พยายามเลี่ยงๆกันไว้ท่านไปเล่นคนอื่นกัน
โอเคเห็นม่วงละ เห็นเขียวด้วย
เอาตายเฉย
ท่านเหรอ
ไม่ใช่ผมคนอื่น ว้ารอบนี้เรามาดีเนี่ยยังไม่ตายเลยคนอื่นก็ตายหมดแล้ว
นั่นน่ะสิท่าน
รักษาสกอร์ไว้ท่าน
เวลมันสูงน่ากลัว
เทวันสวงใช่ว่าจะขับรถได้ดี
อ๋อ
อ้าวมันหล่นลงไปเลยเอานี่มันขับรถลงไปดื้อๆเลยสีม่วงเห็นนะ ไอ้มันฆ่าตัวตายทำไมวายสีม่วงสมหน้ามันแล้วกัน
ค่าเกตอ่ะ ท่านจัดการให้หน่อยเดี๋ยว
เวรกรรมนี้ต้องรับ ได้ผมเห็นหน้ามันแล้ว ถ้ามันกล้าตรงมาแล้วก็ต้องโดน
อ่า
โอ้ยสีม่วงไอ้สีส้มมันโหดนะเนี่ย
ใช่ใช่เก่งมากเลย
มันไล่ฆ่าทีละคนเลย ผมเห็นแบบมันโดดไปโดดมาอยู่อ้าวโดนนี่นั่นเรียบร้อยโดนฆ่าไปแล้ว
อ่ะโดนเด้อ่ะ
โดนสีส้มฆ่า
โดนเด้ ไอ้จะบ้าตาย
เกิดอะไรขึ้นท่านสีม่วงอีกแล้วเหรอ
โดนสีม่วงค่ะ
แต่สีม่วงก็ใกล้จะตายเหมือนกันนะท่าน
เฮ้ย ทำไมท่านยังไม่ตายอ่ะ
อ้าว ไม่ได้เพราะผมก็วนไปวนมาอยู่ท่านเกตระวังผม
ได้
ยังเลี่ยงกันไป ผมยังไม่ตายเลยไม่มีใครมาฆ่าผมเลยคนอื่นไปไหน
นั่นน่ะดี
หาเขาเจอแล้วดิวายแล้วก็เจอสีม่วงเลย นี
ว่าแล้
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ว
อะไรนั่นแหละโดน
ว่า
สีเขียวตายเอ้า
แล้
มันเอ้ยเมื่อกี้สีเขียวกระโดดข้ามได้มันกระโดดได้ด้วยเหรอ
ว โอ้ย โห โห
เมื่อกี้สีมันกระโดดได้ยังไง
บ้าตายสีส้มฆ่าเกตอีกแล้วท่าน
สีส้มมันเก่งนะถ้ามันกระโดดข้ามเส้นผมไม่เฉยเลย
ใช่ใช่
กระโดดได้ยังไงฟะ
งงเหมือนกัน
มันได้ไอเทมกระโดดหรือเปล่า
ไม่มีนะอุ้ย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 
อ้าว มันกระโดดได้ยังไง
อุ้ย ย
บักฮานอะไรไอ้สีส้มเรียบร้อยโดนซะ
เออ
สีส้มจะตายแล้วเนี่ย
สีม่วงโดนฆ่า
ทันเกตเลยจ้า โดนสีม่วงฆ่าตกตึก
เก๊ก็โดนสีม่วงฆ่าเมื่อกี
สีม่วงมันก็ใกล้จะตายนะทำไมมันโหดจัง
้ นั่นน่ะสิเหลืออีกชีวิตเดียวเท่านั้นน่ะ
ทันเกตเหรอ
ไม่
อ๋อมันใน
สีม่วงกับสีส้มนะ
ผมเหลืออีก4เอ๊ะผมเหลือเยอะสุดเย่
นั่นน่ะสิอ้า
ทันเกตโดนอีกแล้วนะ
ขับลงไปเอง
ทันเกตโดนตัวเองเหรอ หน้าสีม่วงตายเรียบร้อยสีม่วงตายหมดแล้วอ้าวเหลือผมกับท่านเกตนี่สวัสดีครับมาเหลือเราสองคน
เอาเหรอ
<laughs> เป็นไปได้ยังไง
ท่านแกเหลือชีวิตเดียวและแกก็จะขับร่วง
เดี๋ยวผมให้ท่าน ท่านจะขับล่วงไปทำไม
ขับร่วงทำไมไม่รู้นะ
ท่านอยู่ไหนอ๋อท่านอยู่ตรงนั้นอ๋อผมว่าอยู่ไม่เป็นไรงั้นผมให้ท่านชนะรอบหนึ่งนี่ผมจะต่อให้ท่านจน1-1เท่ากันแล้วเรามาดวลกันดีกว่าแน่ duel ท่าน duel
เดี๋ยวเก๊ก็ล่วงก่อน
ท่านอย่าล่วงสิ นี่คือการตัดสินกันแบบตัวตัว
โอเค
เดี๋ยวผมวิ่งลงไปก่อน
จะล่วงแล้ว
เว้
จะล่วงแล้วท่าน
วอสเต็ด ท่านขับยังไงให้มันล่วงอะมันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้น
จะล่วงแล้วท่าน
วนไปวนมารอบนอกเรื่อยๆท่าน ผมจะลดให้เหลือหนึ่งก่อน
จะล่วงแล้วท่าน
โอเคอันสุดท้ายมา เริ่มได้เริ่มการดวลกันได้ครับผม
จะล่วงแล้วท่าน
ท่านจะรอดไหมเนี่ย
จะล่วงแล้ว
เอ้ยล่วงไปแล้วเหรอ ผมไม่ทำอะไรท่านจะล่วงเองได้ยังไงหรอ มาท่านมาถึงเวลาดวลกันแล้ว หนึ่งเท่ากัน ผมเห็นท่านแล้วสวัสดีท่าน
ไม่เอาไม่
อี ไปไหนท่านไปไหนไปไหน
ไม่เอาดิ
ไปไหนท่าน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  โอ้ยท่านท่านท่านใจเย็นๆก่อน
หนี
ไหนท่านจะไปไหนเอ้ยท่านโอ้ท่านไม่ธรรมดานะเมื่อกี้เกือบไปแล้วเวลา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เชีย
ท่าน
ท่านอย่าบีบมา
เดี๋ยวแกยังไม่ได้ทำอะไร
ท่านเกวิ่งแบบไร้กายแบบไม่รู้ตัวเลย สวัสดีท่านยา ได้แล้วแล้วก็ตายด้วยโอ้อ้าวเสมอกันปะเนี่ย
ท่านก่อนเพราะว่า
อ๋อโอเคโอ้
ใช่
ถ้าเมื่อกี้ท่านเกไม่โดนที่ผมล่วงมาแล้วเนี่ยไม่ได้ดูทางเลยโอ้
ถูก เฮ้ย
เกือบไปแล้วเวลาโอ้
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รอบเดียวเลยใช่ไหมอันนี้ โอ้ย ใจเต้นตะดุกตะดุกเลยอ่ะ
เมื่อกี้นี่โอ้โหระทึกมาก
กลัวร่วงเอง
<laughs> มันขับยากขนาดนั้นเลยท่าน
<laughs> ขับยากกลัวร่วงกระดุกกระดุกเลย
มาท่าน
อ่ะค่ะ
หมอนหมอนหมอน
มอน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  มอนมอนมอน
ผมสีเขียวเนี่ยทำไมมันออกเหลืองๆเอาเขียวใช่ไหม
เขียวเขียว
เอ๊ะเขียวหรือเหลือง
เหลืองเหลือง
เขียวเออ
เหลืองเหลือง
ผมเริ่มไม่เข้าใจผมเหลืองใช่ไหมหรือเขียวโอเคเขียวแล้วโอ้ย
ม่วงม่วง ฟ้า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 
ดูสีไม่ค่อยออก
ชมพูชมพู
ท่านเกาทุกสีเลยไหมเนี่ยหวัดดีท่าน
<laughs>
ใจเย็นแล้วอย่าเพิ่งท่านไปไกลๆก่อน <laughs> ไปเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า
โอเคท่าน
วันนี้ขอลาไปก่อนเอ้ยอ๋อ เออว่าผมกลัวร่วมเหมือนกันนะ
จะลาไปไหนวะ
ผมก็เพิ่งจะเห็นว่าทางมันแทบจะไม่รู้เรื่องเลยว่ามันสุดทางตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้โหมันฆ่ากันเองมันฆ่ากันเอง
ดีมากท่านทำต่อไปทำต่อไปทำดีทำดีทั้งหลาย อย่ามายุ่งตัวนา
ไอ้เจ้าบัตไอ้เจ้าบัต
บางนี้แน่เลยเฮ้ยสวัสดี เฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะห่านนี่ไม่ธรรมดา
จ้ะ
ตอนนี้ทุกคนทำดีมากเลยไม่ค่อยจะตายกันเลย
แน่นอนฮือ ดือ ดื
ไอ้มั่วอีเวนี่เกือบไปแล้วไหมล่ะ
อ ดือดือ ดือ
โอ้สีชมพูมาอีกหวัดดีท่าน <laughs> เยี่ยมท่านเกณฑ์ฆ่าได้สุดยอด ท่านเกณฑ์เริ่มโหดแล้วตอนนี้
ดือดือ ดือ
เฮ้ยอีสีส้มนี่ไม่ธรรมดาโอเคยอมยอมยอม
ดือดือ
ว้าท่านเกตท่านอย่าโหด <laughs> โทษดีผมเผลอมาพอดีไม่ได้ตั้งใจนะมาเจอกันพอดี
ละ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 
จริง
ละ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 
ๆอะไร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 ต้มอะไรต้มอะไรต้ม
ละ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 
อ๋อนี่มันมี item กระโดดจริงท่านผมเห็นแล้วได้ผมไม่ได้เมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่กระโดดยังไง
อ๋อ โอเค
มี item กระโดดอยู่จริงท่านลองเก็บดู
จริงจริง
สายฟ้าที่เพิ่มความเร็ว
ตันตัน
นะ
สีส้มตายฮ่า
เดี๋ยวท่านฆ่าจะตายเลยท่านก็โหดไปบางที ผมเดินเก็บของดีกว่าเอ้ยนี่ไงของที่มันเพิ่มอ้ยเหยียบตัวเองตาย
เดี๋ยว สีเขียวยังไม่ตายอย่าบอกเลย
งั้นต้องลุมเล่นมันก่อน แล้วดักคนละทางนะถ้าเกิดเหลือ3คนเนี่ยดักมันคนละทางเลย
สีเขียวยังไม่ตายเลยท่านรู้ไหม
สีเขียวก็ผมไม่ใช่เหรอ แน่ ผมก็ว่าอยู่
ลุมเล่นมาเลยท่านเลยนะเมื่อกี้
ลุมเล่นท่านแหละท่านก็มีเลือดเท่าผม เย็บปัดเนี่ย
ไม่ อย่ามานะ
อ้าวแล้วท่านฆ่าตัวตายทำไม
ชนหางแต่เอง
เอ้ยอะไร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  slow motion แน่ ไอ้สีไอ้
ได้ได้ได้
เวทแม่งไอ้ สีส้มนี่มันลอยผมชนตัวเอง ไม่ธรรมดา ท่านเกตเลยเยอะอยู่เล่นมันเลย
เดี๋ยว ท่านจะเล่นอะไรเกต
เล่นมันไม่ใช่เล่นท่านเกต เอ้ เป็น item กระโดดและ item สำคัญเลยเนี่ย มีคนไปเก็บแล้วอีกเวรกรรม มันแยกกันเก็บอะไรเนี่ย ผมได้แล้ว item กระโดดเยี่ยมมากนี่แหละได้เนี่ยสบาย หลายม่วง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 ม่วงมันเร็วเว้ยไอ้ม่วงนี่มันเอ้ย เวรกรรมเอ้ยก็ผมมาเจอสีส้มเกือบไปแล้วไหมล่ะสีส้มมันตายตัวเองสมหน้า
ตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้วนี่เออใช่ถูกต้องครับผม สวัสดีท่านเกต อ้าวสีม่วงก็ฆ่าตัวตายดีมาก ตอนนี้พวกเราทำไมรอบนี้เรามาดีกันเหลือเกินเลเวลมันก็200กว่า เย่เลยใช่ไหมท่าน มันใส่ท่านเดี๋ยวประชน มาเย่อะไร เฮ้ยสวัสดี น่าเรียบร้อย <laughs> สีม่วงเอ้ย เย่อะไรท่านมันใส่ <laughs> ผมมันใส่เสียงท่านเดี๋ยวประชน ลายลายลายไม่ยุ่งดีกว่าไปดีกว่า อ้าวแล้วก็ฆ่าตัวตายดีดีเรียบร้อยมาท่านรอบนี้ผมไม่ต่อนะพลังเยอะก็อยู่ มาท่าน ท่านจะไปไหนท่านจะวนไปนั้นอีกนานไหม ไปไหนแล้ววะ เงา ท่านเขาไปไหนเขาขับรถเล่นมันมากเลยดูแล้วท่านอาจจะชิลดีอย่างนี้ต้องลดความชิลลง พูดอะไรท่านมีอะไรรออยู่ เอ้ยเลย <laughs> เวรกรรมเอ้ยมันเด้งอยู่โดนอะไรไม่รู้เด้งออกไปเลย ไหนเดี๋ยวขำดูขำดูขำเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย อันคันขำใช่ไหมเดี๋ยวรู้เลย ท่านจะไปไหนมามอบไอ้ sudden death นี่คืออะไรอ๋อต้องอยู่ข้างในพื้นที่นี้เท่านั้น กลับเข้ามาท่าน มันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆแน่นอน สวัสดีท่าน อีด ชิป ของแล้ว พื้นที่จะบีบเข้ามาเรื่อยๆ
ไม่โอเคเลย
มันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆท่าน
ท่านไม่โอเค
ได้ ท่านมาชนผมตายก่อนชนะเลยเย้ ท่านมาชนหน้าผมท่านตายเลยโอ้19,000รวยมาก
เออ5,000
สุดยอดครับผมเย่
รวมกันแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หัวจุบโอ้โห
อืม
ตาไปโดนใครต่อยมาวะ
เออแข่งรถค่ะ
ก็แข่งรถใช่ไหมโอเค
ท่านชนะอยู่แล้วแหละ
โอ้โห
เกตขับรถไม่เก่ง
ไม่รถอย่างเงี้ยรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ได้รถอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจท่านอาจจะเทพกว่า
โอ้ยอม
ไม่ต้องมายอมเลยท่านเทพ
ยอมจริง
ใช่จริงๆด้วย แน่นี่ไงน่าบอกไม่เบียดผมรู้นะว่าท่านคิดคด <laughs> หน่อยเอาอะเอาอะ
ไม่เคยคิดคน
คิดคด
ขับไปตามทางอ่ะ
คดมากันผมนี่ <laughs> ขับตรงๆไม่ได้ต้องคดมา
ไม่ได้ตั้งใจ มองไม่เห็นหลัง
แต่เจตนาใช่ไหมไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนาใช่ไหม
มองไม่เห็นหลังท่าน
ผมไม่เชื่อท่าน
จริง
เชื่อได้ยังไงวะเนี่ย
ๆมันมองไม่เห็นหลังอ่ะ โอเค ไปละ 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 โอ้ my โอ้ my
โหรถผมแม่งบิดมากเลยโอ้ยรถน่าจะเรียกมาผิด
ท่านเลือกอะไรมาน่ะ
รถมันดิฟมากอะบิดไปบิดมาเลี้ยวทีนี่บิดตูดเลย
ดิฟ ดิปปี้ อืด
บิดตูดแทบหันื
อ ด ดิฟ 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 อืด โอเค อืด ท่าน
ใส่ทางโค้งท่าน <laughs> เนี่ยมันดิฟไม่ค่อยดีแต่เกิดทางที่มันไม่ต้องใช้ความเลี้ยวอะไรมากถนัดนักนั่นไงเริ่มหมุนเริ่มสายเฮ้ยลุยอย่างโน้น ลุยอย่างโน้นโอ้ยเนาะดูมันสาย ผมบอกแล้วรถมันสายมาก
นั่น รถเกตมันไม่ขยับเล
ทำไมรถท่านไม่ขยับละกรรมเป็นไรท่าน
ย มันช้ามากเลยอะคันเนี้ย speed โคตรตก
ให้มันมีทางแยก
โอ้ยล่วง
ทำไมหล่นได้ด้วยเหรอท่าน ทางก็ปิดไว้อย่างดี
ไม่ปิด มันไม่ปิดนะ
โอ้ยท่านมาได้ไงเนี่ยเอา เดี๋ยวเลยท่าน
เกตต้องไปโค้งไหน
แล้วผมไปไม่ได้ด้วยเนี่ยโอ้เอาล่วงหมดเลยอ้าวแต่หล่นลงมาโดนทางอยู่เว้ยหล่นลงมาลงข้างล่างพอดีอากาศเป็นดี
เอาเหรอ
<laughs> ขอบคุณท่านเกณฑ์ผมไปแล้ว <laughs> หล่นลงมาโดนข้างล่างพอดีดีไม่หล่นลงไปถ้าหล่นลงไปหมดเลยนี่คือจบโอ้ยเวรกรรมรถบิดโอ้ยรถมันบิดมากเลย
เฮ้ย
หน่อยท่านเกต
แต่เกตก็ที่สองอะ
ตอนแรก ตอนแรกบอกว่าไม่ชนไม่ทำอะไรขับสบายที่ท่านทั้งดันทั้งโอ้โห
ไม่แต่เกตมาทางตรงของเกตนะท่าน
ทำไมท่าน โอ้ย
จริง
ท่านชนผมมา 3-4 รอบท่านบอกว่ามันไม่เจตนา
ไม่ได้เจตนาจร
แต่ตั้งิใจแล้วท่านมาแล้วเหรอเนี่ยแซงผมไปได้รอบนึง
งๆ
ไม่ให้แล้ว
ไม่ได้ตั้งใจ
รถมันกิ้งแล้วเนี่ยเห็นไหม เป็นไงบ้างท่าน ผมหันไปมองไม่ได้จริงๆ ผมไม่รู้ว่าท่านหันมองผมได้ยังไง
เกตล่วงไปแล้วค่ะ เกตไม่ได้หันไปมองท่านก็บอกแล้วว่าเกตไม่รู้
อ้าวเวรกรรม <laughs>
โอ้ยก็บอกว่าไม่รู้น่ะล่วงอีกแล้ว
ท่านจะล่วงไปไหน
<coughs> ล่วง3รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเชื่อไหมท่านถึงเส้นชัยแล้วท่านก็เกตยังไม่ถึง
<laughs> ผมยังไม่ถึงเลยไม่รู้กี่รอบด้วย
2ค่ะ
อ๋อ ตามมาท่าน
ท่านรออยู่ตรงหน้าเส้นชัยด้วยนะ
ผมชนลานโบลิ่งเนี่ยผมชนลูกโบลิ่งเลยมันไส้วางไว้ทำไมเยอะแยะ
ลูกโบลิ่งอะไรยังไม่เห็นมีลูกโบลิ่งสักลูก
พินโบลิ่งท่านยังไม่เห็นเลยเหรอ
เออ
โอ้โห ท่านหายผมเห็นท่านแล้วโอ้โหท่านอยู่ตรงนั้นเลยนะ
เออ
งั้นผมจอดรอท่านตรงอุโมงค์ก็ได้ถ้างั้น มาท่านเร็วผมเคลียร์ลูกโบลิ่งรอมันไส้ เกะกานักชนให้หมดนั่นแหละเรียบร้อย
ไหนลูกโบลิ่งเห็นแต่
ท่านยังไม่เห็นอีกเหรอ ท่านต้องมาตรงท่านเลี้ยวไปไหนอะท่านไปทางไหนอะ ท่านมาถูกทางหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวท่านไปทางสีเหลืองดิท่านเลี้ยวมาทางนี้ดิอ่ะท่านไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
รถมันบิดมากเลยนะผมว่า
ท่านไปไงอ่ะ
ผมอยู่ตรงนี้ ท่านไม่เห็นสีเหลืองเหรอมันขึ้นบ่อยไหมเหรอเออนั่นไง เดี๋ยวท่านเนียนอยู่ปะเนี่ยท่านเนียนแน่ๆเลยผมอยู่ข้างหลังท่านแล้วเนี่ย
ไหนท่านอยู่ไหน อ๋ออยู่ไทยอยู่ไทย
โอเคโอเคไป ไปเลยท่านไปเลยไปเลยท่านงั้นไปเลย
<laughs> รอบสอง
มา ไปเลยท่านรอบนี้เอาจริงๆไกลอยู่นะผมก็ว่างั้นแหละ
โหรอบนึงทำไมมันไกลจัง โอ๊ยปวดหัวเลยท่าน
ยังยาวอ่ะโอ้ยชนอีกแล้ว
โอ๊ยช่วยด้วยมองไม่เห็นหลังจริงๆก็บอกแล้วมองไม่เห็นหลัง
ชนตูดหัน <laughs> ท่านโหดผมรู้ท่านโหดแน่นอน
ไม่ เฮ้ย ไม่เห็น
โอ้ยท่านชนผมยันท่านชนผมล่วงเลยเนี่ยโอ้โห ตกลงมาด้านล่างเลยนี่คืออะไร
เฮ้ย
แล้วผมจะไปทางไหนต่อที่ผมล่วงลงมาตรงนี้แล้ว
ท่านก็ต้องกด
เฮ้ย
F ค้างอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้เกตก็ล่วง 3-4 รอบเลยท่าน
จบเลยผมแพ้
แพ้อะไร
ท่านชนตูดผมท่านชนผมล่วง
เกตจะไปล่วงตรงช่วงอีพินโบลิ่งตรงแถวนั้นนะเกตล่วงตลอด
เฮ้ย
นี่
บอกแล้วท่านเกตโหดร้ายเงี้ยทุกท่าน
<laughs> แต่เกตโดนด่าอีก
เขาบอกเขาไม่เจตนา
ตั้งแต่อีก Ultimate Chicken Hot แล้ว
แต่นั้นท่านเกตแกล้งผมจริง
<laughs>
อันนั้นต้องนันไปผมบอกว่าเล่นไม่ไปนั่นก็ใส่ทั้งโหดเลย น่ะน่ะดูข่าวเห็นไหม ท่านยังเชื่ออีกเหรอ ท่านยังเชื่ออีกเหรอ พอท่านเกตนำเขาจะขับอย่างดีมากนะแต่เขาตามเขาจะขับอย่างไม่ดีพอเขานำเนี่ยเขาจะขับดีมากไม่มีพลาดเลย
ทำไม
ไม่ต้องเลยท่านเกตหนูรู้ เบี้ยวไปเบี้ยวมา
โอ้ย โอ้ย
ดู ถึงอย่างนั้น
ยังท่านอีกไกลอยู่
เฮ้ยอ้อเห็นท่านแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวไปตรงโน้นนั่น
เฮ้ยเซ็งมาก
ปะ
ท่านแซงไปเหอะยอม
แซงอะไรท่านจะไปยอมหมดทำไมแล้วก็เข้าไปสิ
วันโหทางมันไกลไปไหมเนี่ยโอ้
ก็ไกลจริงแหละ
ง่วงแล้วเนี่ยโอ้
เนี่ย
ยด้วย
ลงมา เข้าไป โหท่านลงไปถึงด้านล่างยัง
ท่านล่างอะไรเนี่ย
นี่
ยังสีฟ้าอยู่เลยเนี่ย
สีฟ้ามันกว้างมาอ้าวผมได้ยินเสียงอะไรแวบๆท่านระเบิดทำไม
ซูไซ ซูไซเฉยเลย ฆ่าตัวตายเฉย
ท่านฆ่าตัวตายทำไม อย่านะ ผมไกลเข้ามา
เอาอีกแล้ ว
ไอ้บิดทำไมเครื่องย้อนหมุนหันไปข้างหน้าดิโว้ยแอร์ตูมโอ้โห รถระเบิดได้ยังไงเนี่ยวิ่งไปวิ่งมารถระเบิดเฉย
ใช่เมื่อกี้แกก็วิ่งเฉยๆเหมือนกัน
โอ
อยู่ดีๆมันก็ระเบิด
้ เวรกรรมเอ้ย ท่านเกตเป็นยังอ้าวสวัสดีท่าน
ไม่ถึง
อ้าว
ไอ้ตรงเนี้ยเกดบอกแล้วเกดล่วงประมาณ3 รอบอ่ะท่านแซงแน่ๆเกดบอก
เง อท่านต้องแรงๆเลยผ่านมาสุดแรงเกิด
แรง แรงไม่ได้พอมันเป็นทางโค้งปุ๊บอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็จะ
ใช
หน้าได้อ่ยู่ท่านได้ไหมหยุดนิ่งๆก่อนก็ได้หยุดนิ่งๆก่อนก็ได้รถมันจะไม่เกวียงโอ้โห
โอ๊ย
ผมเห็นการระเบิดต่อหน้าต่อตา วินาศสันตโลมากท่านผมจะไปชมดูมาท่านได้ดิ
ไปท่านไป
ไป
เฮ้ยไป
นี่โอ้ขอบคุณครับ
ไปท่าน
ขอบคุณครับ
ไป ท่านไป
<laughs> ดันตูดให้เลยแล้วเริ่มบิดแล้วท่าน
ท่านไป
ท่านก็โหดไปบางที
โอ๊ ย สูไซสูไซ
<laughs> นี่ชนบอลลิง ชนโบลิ่งโอ้ยชนโบลิ่งมากเว้ยเอ้ยออกด้านข้างอ้าวแล้วท่านอยู่ไหนท่านไปไหนล่ะ
อยู่ไกลอ่ะอยู่อีกไกลอยู่ใส
<laughs> ตอนแรกเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆไปไหนอีกแล้ว เวรกรรม
เฮ้ย
<laughs> สู้ๆท่านเร็ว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 
โอ๊ ย
ท่านชนอะไร
จนอะไรก็ไม่รู้ ปะ
มาท่านเร็ว ทางสุดท้ายแล้วท่านทำไมชอบเสาจัง <laughs> ท่านเป็นอะไรกับเสารักเสามากเหลือเกิน เข้าไปคลอเคลียร์กับมันอยู่ได้
ท่านเอาโบลิ่งมาขวางทางทำไม
<laughs> มันก็ชนทะลุมาได้ท่านเดี๋ยวรถผมแกว่งอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยว
รถท่านทำไม
ท่านมาจากไหน
รถท่านทำไมแกงอะ
ผมมัวแต่ดูท่านเพลิน เข้าไปเลยเวรกรรม
อ๋อ
นี
น่ารักจังเลยอ่ะ
่ ยินดีท่านเกสด้วยครับผม
19,000เลยท่าน
โอ้รวยอยู่เนี่ยแข่งอันนี้
เนอะโอเคท่าน
โอ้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 ดูท่าดูท่า ล็อกมาก
ยังไงวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเย้ บ๊ายบาย
โอ้ยต่อยทำไม
และเดี๋ยว part ต่อไปนะคะเราจะไปเล่นเทนนิสกันนะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
โอเคค่ะ part นี้เนี่ยไปแล้วนะ
บ๊ายบายครับเฮ้ย เห็นช็อตกันนะ
ท่าน
อะไรท่านใจเย็นท่านเราคุยกันก่อนได้เราคุยกันก่อนได้นะ
ไม่ได้อะไร ยังไม่ได้อะไร
เราคุยกันก่อนได้นะโอ
เลย
้
ดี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 ได้ดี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 ได้โอ้ดีได้ด้วยดีได้ดีได้ดีได้
ก็ต้องตีได้ดิท่านคนธรรมดา
ดีได้ดีได้
โอเคครับผม
บ๊ายบายค่ะ